กลาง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 สากล Happy Birthday to you ถ้าเราฉีกแนวไปเหมือน KC K ที่นั่งอยู่เนี่ยนะที่นั่งเก้าอี้ด้วยศาสนาอื่นก็นั่งตามปกติ แต่ครับอาจารย์อวยพรคล้ายวันเกิด แสนสุขสันต์วันเกิดนี้ ต้องกระวนกระวาย เป็นมิ่งมงคลไม่ต้องกระวนกระวาย ความสุขจะหลั่งไหล มาให้แด่